สบายดีเด้อ สบายดี นี่เราอยู่เทิงภูกันแล้ว ไปถ่าย ถ่ายวิดีโอให้เบิ่งว่า ว่ามันสิงามส่ำใดเนาะ เส้นทางที่เราขึ้นไปมันมีแต่ภู มีแต่ดอย เบิ่งวิวพี่น้อง ว้า มื้อนี้ บ่ได้ไปเลาะป่าทางใดเนาะ มามาช่วยพี่น้องเบิ่งรถเขานะ รถ ไปเบิ่งกันเนาะว่ารถเขาเป็นหยัง โอ้มาไกลเด้อพี่น้อง มาแต่บ้านประมาณ สาวกว่ากิโลละ ทีนี้วิวงามแล้วก็ถ่ายให้เบิ่ง เบิ่ง ว้า ฮอดเลย วิว ตอนนี้เราอยู่สูง นี่ จะเป็น อันนี้จะเป็น บ่อนเขาเจ้าเฮ็ดไร่นะนี่ พี่น้องมูเซอร์ มูเซอร์ดำมูเซอร์ขาวเนี่ย นี่ มาทางนี้เนาะ มาไปเบิ่ง เบิ่งนำกันเนาะพี่น้อง ว่ารถพี่น้องเขาเป็นหยัง ว่าสิซ่อมได้บ่ไป บ่หมอสิฮอดอันบ่ จะเลี้ยงวัวกันละเอ้ เห็นวัวชาวบ้านแล้ว โอ้มาไกลเติบเนาะ เอ้พี่น้อง นี่ก็จะเป็นพี่น้องนี่ อันนี้ก็เป็นชนเผ่าเดียวกันเนาะอยู่บ้านเดียวกันนะเขาเจ้ามา อยู่นี่แล้วเขาเจ้ากลับบ้านเนาะ บางคนเขาเจ้าก็ใช้รถไถนารถอีแตนรถจักรส่วนหลายเขาเจ้าเที่ยวเนี่ยเอาเอาแต่รถจักรเนาะ มันสะดวกดี เบิ่งเฮือน มันมีประมาณ สิบหาสาวครอบครัวนะ อยู่นี่ เบิ่ง โอ้เจ้าเฮ็ดทางอยู่ เฮ้ย เดี๋ยวว่า
太肥个那是了。
เดี๋ยวว่าจะโก เดี๋ยวเช็คเบิ่งก่อน เข้าได้เข้าได้ ข้ามได้บ่ นี่ อาจจะ เฮ้ย เนาะโอ้ คันนี้เกือบดับเนาะ ข้ามไปได้ ผักกูดว่างงาม เดี๋ยวตอนกลับนี่ แวะเก็บแล้วก็ กลับเนาะ ทุกคนตอนนี้มาฮอดแล้ว เบิ่ง สาเหตุมันนี่ เขาเก็บได้เนาะรถเบิ่งแกะเบิ่ง
ก็เดี๋ยวนาที
เดี๋ยวแกะเบิ่งก่อน ข้าอยู่คนละ โอ้โอ้จิก็ค่ะจิก็ค่ะไปเยอะ สี่ กำลังแก้อยู่เด้อ สิบสี่แม่เฮ้ พ่อเจ้า
哈，
哎，我送给，我给呢。
给给了点了。
给嘛给把嘛装个位，包里，你我个到里个打鸟里。
cái tiền tích chi nè.
Mẹ ngà liao sao chả có vị lịch
给嘛
cái mà lu mà ngà vị. Cái mà lu.
Hả nó nó phủ hoa thế nó phủ hoa lại
Cái chỉ cái mà tiêu, cái cái mà tiêu. Cái cái ta ko tamali hingo. Mà ta lu ngà cái.
Có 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 khả là.
Có có số này nó cái ngà vị.
ตอนนี้กำลังแก้อยู่นะ ฝาข้างอันตัว ซับเกียร์ อืมตอนนี้กำลังประกอบ ลองเบิ่งว่าได้หรือบ่ได้ เบิ่งตอนนี้กำลังประกอบแล้วนะเก็บกระแจใส่ไป
ถือว่าเรียบร้อยร้อยสำเร็จ
เรียบร้อย
เรียบร้อยเนาะมานี่
ได้ลงไปเบิ่ง ลงไปพุ่นแล้วก็กินข้าวแล้วก็กลับแล้วเนาะ เดี๋ยวลองเบิ่งกันได้บ่ได้
เข้าป่าเด้อ เข้าป่าลาลาเลย
แปลงแล้วเนาะ
ลาลาแล้วก็แช่ๆนี่
มันบ่ได้เปลี่ยนมันหยังอะมีแต่มันเกียร์เกียร์เกียร์อยู่ในมันล็อกเนาะ ตอนนี้แก้ไขแล้ว เบิ่งทุกคนตัวนี้ ลอง ให้เจ้าของเขาเออขับลองหมดเนาะ เอ้ยไปแล้ว อ่า อยู่แบบธรรมชาติแบบนี้เนาะของกินนี่บ่อึดเนาะพี่น้อง จะน้อยนี่ อยู่พุ่นละลงไปกินข้าวอยู่พุ่นเนาะ แต่ว่าเราสิเก็บผักกูดนี่ ลงไป โอ้โห ของกินธรรมชาติเนาะ อ๋อ อยู่พี่เนี่ยเขาจะเบื่อแล้วเนาะ แบบอาหารแบบนี้ มันหาง่าย ซอกกินแต่ของป่าเนาะ หายิงนกยิงนกไม่ยังกินเนาะ แต่ว่า อาหารนี่ก็แซ่บเนาะ แซ่บๆเนาะพี่น้องเบิ่ง ว้าผักกูดกำลังงามอยู่ มันกำลังดังไฟอยู่
这个啥考起来吧？
มันกำลังดังนี่เขาเจ้าโลกปลาเนี่ย เขาเจ้าบ่มี หม้อ หม้อบ่ได้เอาไปเนาะอันนี้เขาเจ้าห่อแบบนี้แล้วก็เอา บางแบบนี้แล้วก็ ต้มเอา
你可以说加起来，
ไปเอามาปีก่อน ยืมผ้าก่อน
นั่น
เบิ่งทุกคนเข้าไป ซอกอยู่ในมันปกติ ก็เห็นอยู่เนาะมันบ่ใหญ่ ซอกมันตัวใหญ่ๆ พระเจ้าหาผ้าอยู่เนาะเราเอามา ได้ยินเสียง เดี๋ยวไปเอาหัวสองหัวแล้วก็พอละ เอาส่ำที่เราพอกินก็แล้ว มีแต่ตัวน้อย เมื่อกี้นี่เห็นอยู่พุ่นตัวใหญ่อยู่แต่ว่าบ่ บ่เอากลับมานี่เห็นแล้ว เป้าหมายเราเห็นแล้วอยู่พุ่น นี่ เบิ่งทุกคน มันบ่ใหญ่ปานใด ตัดสองต้น หัวหนึ่งหาบ่เห็น เบิ่งของกิน สุกแล้วเนาะ นี่อยู่ป่าก็ก็สิประมาณนี้นะ บ่มีหม้อให้แกงเด้อเอาบัง เบิ่งนี่ เวลาสิกินสิต้มมันหยังกินก็ เอาบังอันนี้ นี่ทุกคนของกินก็ก็สิประมาณนี้บ่ ต้องกินแล้วก็ โอ้ อ๋อ กีเห็นเขาเจ้า เห็นเขาเจ้า ขึ้นไปทางนั้นละ มันไปบ่ได้หรอกมันมีรถแมคโครเขาเจ้าจกทางอยู่ นี่เห็น เขาเจ้าเลี้ยวกลับมา ข้ามน้ำตัวนี้แหละเดี๋ยวเบิ่ง ว่าสิข้ามได้บ่ ลุ้นนำกันนะว่าเขาสิข้ามน้ำตัวนี้ได้บ่
Ya, koko te ma, ya ya, tiga he ma. Na hu ma la. Tiga he ma na ja ma.
โอ้มันลึกได้นี่เบิ่ง รถว้า เจ้านะ ยังได้อยู่ฮะ อันนี้ได้อยู่ โอ้ <laughs> เดี๋ยว ดูนี่คันหนึ่ง น่าจะได้อยู่นะ รถรถ รถจีน ได้อยู่
ต่อไป
<laughs> ได้ <coughs> ผมแม่นเดินทางต่อแล้วอีกกลับบ้านแล้วเด้อกำลังกินข้าวแล้วล่ะนี่
我怎么怎么样
เบิ่งพี่น้อง อยู่ทางหลัง อ่า พี่น้องอยู่สวนนี่เขาเจ้าจุดไห้อยู่เนาะ เบิ่งควันฟ้าเป็น พี่น้อง คนอยู่สวนนี่ จะจุดให้ จ้าของ ทุกคน ตอนนี้ เราได้กลับมาฮอดอยู่ เนี่ย บ้านป่าของพี่น้องละจะได้ยินขึ้นไปเบิ่งเนาะ เขาเจ้าอยู่กันแบบใดเนี่ย ได้ขึ้นไปเบิ่ง ใช่เนาะใช่ไหม ครับ เอ้ยเอ้ย เพื่อนหลัง มานี่หยังเนาะ นี่พี่น้องเขาจะไปสวนไปหากัน มาเช็ดเดี๋ยวละ มาจ้ะ คือ No รู้แต่ตี รู้จังว่าสิมันก็
So, itulah ini mah culai.
เออ ก็ฮิปสิ เฮ้ย ไอ้น้องมาจะช้าไหมล่ะ
Ame ya chin ma ta
เนี่ยตาย
Ta
สำหรับคลิปนี้ก็การการลา ว่าสิมีแต่เท่านี้แล้วถ้าผู้ใดชอบก็กดไลค์กดแชร์แล้วก็กดติดตามไว้เด้อ ช่องแดง